สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะทดลองเตาเผาถ่านแบบถังครึ่งขั้นบันไดนะครับ เป็นการทดลองครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้เก็บอุณหภูมิ แต่ครั้งนี้จะติด เทอร์โมคัปเปิลเก็บอุณหภูมิ สี่ จุดนะครับ <coughs> ไม้เป็นไม้ไผ่สร้างไพรนะครับ เป็นโคนไม้ไผ่สร้างไพรจากร้าน ทำกระท่อมนะครับ ไปขอซื้อเศษไม้เข้ามา เป็นไม้เปียกนะครับ น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักไม้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมนะครับ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ที่ใส่เข้าไปในถัง สองร้อย ลิตรแบบเต็มเลย การเรียงฟืนของผมเนี่ย ผมเรียงแบบแนวนอนนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักของผมเลยสำหรับการออกแบบเตา <coughs> เปลี่ยนมาเป็นแบบถังครึ่งขั้นบันไดนะครับ ก็คือลดห้องเผาลงไปเป็นบันไดขั้นล่าง แล้วก็ ห้องอบเนี่ยเป็นบันไดขั้นบน แล้วก็ ตรงห้องเก็บควันข้างล่างเนี่ยนะครับ เป็นครึ่งบันได ครึ่งบันไดลงข้างล่างนะครับ ห้องเก็บเก็บควัน การเรียงฟืนเนี่ย <coughs> อย่างที่บอกว่าออกแบบแบบขั้นบันได เพราะว่าต้องการที่จะให้เรียงฟืนแบบแนวนอนได้ มันง่ายๆ เพราะว่าการเรียงฟืนแบบแนวตั้งในถัง สองร้อย ลิตรนั้นนะเป็นเรื่องยังลำบากยากมากนะครับ ต้องต้อง จริงๆก็ถ้าตัดไม้ดีๆก็คงไม่ยากนะครับ คือเอาไม้มาตัดดีๆ อะไรใครมีไม้แบบยาวๆมาเลือกตัด ไซส์นั้นไซส์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ ไม่ยาก แต่ว่า สำหรับเศษไม้แล้วมันเรียงยากก็เลยออกแบบเตาแบบนี้ขึ้นนะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมใส่กระดูกงูลงไปข้างล่างเพื่อให้แก๊สมัน คือให้มันติดช้า ให้กระบวนการ อบไม้ให้มันติดช้าลง อันนี้คือสมมติฐานนะครับ เพื่อที่จะให้มันไหลโฟลว์ได้สะดวก แล้วก็ให้มันอบไม้ นานขึ้นนะครับ แล้วก็ การเผาครั้งนี้ก็จะใช้วิธีการหรี่แล้วก็ไหม้ต่อปล่องขึ้น อุณหภูมิจะได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับ ดูซิว่าประสิทธิภาพของเตาลูกนี้จะไปสูงไกลแค่ไหน ในการเรียงฟืนเนี่ยด้านใกล้กับห้องเผาเนี่ยท่านมองไม่เห็นนะครับ ข้างล่างเนี่ย ผมเว้นหัวไว้ แต่ไม่ใช่เว้นหัวสุดเลยนะครับ ประมาณลึกลงไปสักประมาณ สิบห้า เซนเนี่ย ไอ้ตรงหัวท่อนไม้เนี่ยชิดถังหมดเลย แต่ว่าพอลึกลงไป สิบห้า เซนลงไปเนี่ย ผมเว้นช่องไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ตามทฤษฎีของผมก็คือ คือคือสมมติฐานของผมก็คือว่า พอ เนี่ยพอห้องเผาเนี่ยนะครับพอเผาไฟขึ้นนะครับ มันก็จะมีอ่า เห็นไหมครับไอ้ตรง เห็นฟืนไหมครับอ่าตรงนั้นอะ ช่องเก็บความร้อนเนี่ยความร้อนมันก็จะไหลเข้าไปแต่ว่า โดยธรรมชาติของความร้อนมันต้องไหลขึ้นข้างบนนะครับ ผมก็อยากให้เขาไหลขึ้นข้างบนนั่นแหละครับไหลขึ้นข้างบนไปสะดวกสะดวก แล้วก็ถูกอัดกดลงมาแล้วก็อัดถูกอัดอัด วิ่งไปทางทางด้านข้างหน้า ตามแนวของไม้ ถ้าสมมติฐานเป็นจริงก็คืออุณหภูมิใต้เตาจุดที่สามก็คงจะสูงกว่าการวางฟืนแบบถังครึ่งธรรมดาที่วางฟืนแบบเรียงนอนครับ ใครสนใจก็ติดต่อนะติดตามนะครับวันนี้ผมมีภารกิจต้องไปนิเทศนิสิต จะจุดเตาทิ้งไว้อบก็คงเป็นเย็นนี้นะครับถึงจะเริ่มกระบวนการเผา นะครับลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ